สำหรับลูกค้าที่สั่งมอเตอร์พวงมาลัยไฟฟ้าของผมไปนะครับ การทดสอบก่อนนะครับผมก็คือไฟแดงบวกนะครับ ส่วนดำลบนะครับ การต่อนะครับผมก่อนที่เราจะดูรู้ได้ไงว่ามันจะทำทำงานนะครับ ต่อไฟครับ อ่า จะมีเสียงครับ จะมีเสียงตรงรีเลย์เอาออกเลยโอเคต่อ อ่าครับ จะมีเสียงเข้ารีเลย์นะครับ เข้ากล่องนะครับต่อเลย แล้วก็การทดสอบในการหมุนนะครับ ไม่ต้องปล่อยมันไปอ่า เอาหมุนเร็ว หมุนนะครับ หมุนไปทั้งสองด้านเนี่ยครับ ก็คือถ้ามันไม่ทำงานเนี่ย เราจะต้านแรงอยู่นะครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า ต่อวงจรเร็วครับ ต่อไฟเข้าครับ อ่า หมุนเลยครับ นี่นะครับ หมุนเราจะล่านต้านแรงฝั่งนี้ไม่อยู่นะครับ อ่า นี่ก็คือการใช้งานปกตินะครับผม มอเตอร์ทำงานปกติกล่องปกตินะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ